ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Shift and Drift วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับรถยนต์ที่หลายคนกำลังรอคอยในปี สองพันยี่สิบหก นั่นก็คือ Mini Fortuner Platinum รุ่นใหม่ล่าสุดรถคันนี้ถูกพัฒนามาเพื่อตอบโจทย์ทั้งความหรูหรา ความแข็งแกร่งและความคุ้มค่าในแบบที่เหมาะสมกับผู้ใช้ชาวไทยโดยเฉพาะ หลายคนคงคุ้นชื่อ Fortuner อยู่แล้วเพราะถือว่าเป็นหนึ่งใน SUV ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในตลาดไทย แต่การมาของ Mini Fortuner Platinum สองพันยี่สิบหก ครั้งนี้จะเปลี่ยนมุมมองใหม่ทั้งหมด เพราะมันถูกออกแบบมาให้เล็กกระทัดรัดกว่าเดิม แต่ยังคง ดี เอ็น เอ ความเป็น Fortuner ที่แข็งแรงดุดันและมีภาพลักษณ์ระดับพรีเมียม การเปิดตัวครั้งนี้ทำให้หลายคนตื่นเต้น เพราะ Toyota ต้องการเจาะกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่อยากได้รถ SUV สไตล์พรีเมียมแต่ไม่อยากได้ขนาดใหญ่เกินไป Mini Fortuner Platinum จึงถูกสร้างขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์นี้โดยเฉพาะ ดีไซน์ภายนอกถูกออกแบบให้มีเส้นสายที่เฉียบคม ดูหรูหราและสปอร์ตไปพร้อมกันกระจังหน้าใหม่แบบโครเมียมขนาดใหญ่ ไฟหน้า แอล อี ดี ดีไซน์โฉบเฉี่ยวพร้อมไฟ Daytime Running Light ที่ช่วยเพิ่มความทันสมัยด้านข้างมีเส้นโค้งที่เน้นความแข็งแรง บวกกับล้ออัลลอยขนาด สิบเก้า นิ้วที่ทำให้รถดูโดดเด่นทุกครั้งที่เคลื่อนไหว ด้านท้ายของ Mini Fortuner Platinum สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบให้เรียบหรูแต่ยังคงความแข็งแกร่งด้วยไฟท้ายเลดทรงใหม่ที่ดูเฉียบคมกันชนท้ายสปอร์ตพร้อมท่อไอเสียคู่ที่ให้ความรู้สึกพรีเมียมไม่แพ้รถยุโรป บนหลังคามีราวหลังคาเสริมความอเนกประสงค์ สามารถใช้งานได้จริงทั้งการเดินทางในเมืองและการผจญภัยนอกเมือง ภายในห้องโดยสารถือว่าเป็นจุดเด่นที่สุดของรุ่นนี้ เพราะ Toyota ต้องการยกระดับประสบการณ์การขับขี่ให้เหนือกว่าเดิม ภายในใช้วัสดุเกรดพรีเมียมเบาะหนังแท้ปรับไฟฟ้าพร้อมระบบระบายอากาศเบาะหลังสามารถพับได้อย่างยืดหยุ่นเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระ แผงคอนโซลหน้ามีดีไซน์หรูหราพร้อมหน้าจอ Infotainment แบบสัมผัสขนาด สิบสอง นิ้วที่รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเครื่องเสียง เจ บี แอล รอบทิศทางเพิ่มความบันเทิงทุกการเดินทาง นอกจากนี้ยังมีหน้าจอแสดงผลแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ ขนาด สิบจุดห้า นิ้วที่แสดงข้อมูลการขับขี่ได้อย่างชัดเจน ระบบความปลอดภัยก็ถูกพัฒนาให้ครบถ้วน ไม่ว่าจะเป็น Toyota Safety Sense ที่ประกอบด้วยระบบแจ้งเตือนการชนด้านหน้า ระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยเตือนเมื่อออกนอกเลน และกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาที่ช่วยให้การขับขี่ในเมืองสะดวกสบายมากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกรุงเทพมหานครที่ถนนค่อนข้างแออัด ด้านสมรรถนะ Mini Fortuner Platinum สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ สองจุดศูนย์ ลิตรใหม่ล่าสุดให้กำลังประมาณ สองร้อย แรงม้าส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีด และยังมีระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อที่พัฒนามาเพื่อการลุยทางออฟโรดในสไตล์ SUV ตัวจริงแต่ยังคงความนุ่มนวลในการใช้งานบนถนนเมือง เชื่อว่ารถรุ่นนี้จะถูกใจทั้งผู้ที่ใช้ในชีวิตประจำวัน และคนที่ชอบออกทริปเดินทางต่างจังหวัดในวันหยุด การควบคุมพวงมาลัยได้รับการปรับปรุงให้เบาและแม่นยำมากขึ้น ระบบกันสะเทือนใช้เทคโนโลยีใหม่ที่ช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลแต่ยังคงความมั่นคงในทุกเส้นทาง เสียงรบกายในห้องโดยสารถูกลดลงด้วยวัสดุซับเสียงรอบคัน ทำให้ประสบการณ์โดยสารภายในห้องโดยสารเงียบและหรูหรามากยิ่งขึ้น Mini Fortuner Platinum สองพันยี่สิบหก ยังให้ความสำคัญกับเทคโนโลยีที่ทันสมัย เช่นระบบชาร์จไร้สายพอร์ต ยู เอส บี-C รอบคันระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติ สาม โซน และไฟ Ambient Light ภายในห้องโดยสารที่สามารถปรับได้หลายสีตามอารมณ์ของผู้ขับขี่ ถือเป็นการผสมผสานระหว่างความหรูหราและความสะดวกสบายได้อย่างลงตัว ในแง่ของราคา Toyota วางตำแหน่ง Mini Fortuner Platinum ให้เป็น SUV ระดับพรีเมียมที่จับต้องได้ง่ายกว่ารุ่น Fortuner ขนาดใหญ่คาดว่าราคาจำหน่ายในประเทศไทยจะเริ่มต้นประมาณ หนึ่งจุดสี่ห้า ล้านบาทไปจนถึงรุ่นท็อปที่อาจแตะ หนึ่งจุดแปด ล้านบาท ซึ่งถือว่าคุ้มค่าเมื่อเทียบกับออปชันที่ให้มา ทั้งระบบความปลอดภัยเทคโนโลยีล้ำสมัยและภาพลักษณ์ความหรูหราที่เหนือกว่าคู่แข่งในระดับเดียวกัน สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างคือ Mini Fortuner Platinum สองพันยี่สิบหก จะกลายเป็นตัวเลือกใหม่สำหรับคนที่ต้องการรถ SUV ครอบครัวที่หรูหราแต่ไม่อยากใช้รถใหญ่เกินไปเหมือน Fortuner รุ่นปกติขนาดกระทัดรัดกว่าแต่ยังคงความเป็น SUV เต็มตัวและดีไซน์ที่ดึงดูดสายตาทำให้รถรุ่นนี้น่าจะได้รับความนิยมสูงในไทย โดยเฉพาะกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่อาศัยอยู่ในเมืองใหญ่ สรุปได้ว่า Mini Fortuner Platinum สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่แค่รถ SUV ทั่วไปแต่มันเป็นการผสมผสานระหว่างความแข็งแกร่ง ความหรูหราและเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดที่ตอบโจทย์ผู้ขับขี่คนไทยทุกกลุ่ม ตั้งแต่วัยทำงานครอบครัวไปจนถึงคนที่ชอบการเดินทางออกทริป หากคุณกำลังมองหารถ SUV ที่ดูหรูหรามีสมรรถนะครบถ้วน และราคาไม่แรงจนเกินไป Mini Fortuner Platinum สองพันยี่สิบหก คือคำตอบที่คุณไม่ควรพลาด เมื่อพูดถึง Mini Fortuner Platinum สองพันยี่สิบหก หลายคนอาจสงสัยว่ารถรุ่นนี้แตกต่างจาก SUV ขนาดกลางทั่วไปอย่างไรจุดแข็งของมันคือการนำ ดี เอ็น เอ ของ Fortuner รุ่นใหญ่ที่เป็นที่นิยมในตลาดไทยมาปรับให้เข้ากับวิถีชีวิตของคนเมืองโดยเฉพาะในกรุงเทพมหานครและหัวเมืองใหญ่ ๆ ที่การจราจรหนาแน่นรถยนต์ที่มีขนาดใหญ่เกินไปอาจไม่สะดวกต่อการใช้งาน แต่ Mini Fortuner Platinum ถูกออกแบบมาให้มีมิติที่กระทัดรัด คล่องตัวมากขึ้นทำให้ผู้ใช้สามารถขับได้สะดวกขึ้นทั้งในซอยเล็กหรือการจอดในห้างสรรพสินค้า อีกหนึ่งสิ่งที่ Toyota ให้ความสำคัญคือเรื่องของภาพลักษณ์ Mini Fortuner Platinum ไม่ใช่เพียงแค่รถครอบครัวแต่มันยังสะท้อนรสนิยมของผู้ขับด้วย ดีไซน์ภายนอกที่หรูหราและโฉบเฉี่ยวสามารถแข่งขันกับ SUV ยุโรปหลายรุ่นได้อย่างสบายไม่ว่าจะเป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ หนึ่ง Mercedes-Benz จี แอล เอ หรือแม้แต่ Audi คิว สาม แต่ที่เหนือกว่าคือราคาที่เข้าถึงง่ายกว่าและค่าบำรุงรักษาที่ถูกกว่ามาก ถือเป็นจุดแข็งที่ทำให้ Mini Fortuner Platinum สองพันยี่สิบหก มีความได้เปรียบในตลาดไทยอย่างชัดเจน พูดถึงเรื่องสมรรถนะเครื่องยนต์เทอร์โบ สองจุดศูนย์ ลิตรที่ให้กำลังถึง สองร้อย แรงม้านั้นถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะขับในเมืองที่ต้องการความนุ่มนวลหรือออกต่างจังหวัดที่ต้องการอัตราเร่งที่มั่นใจ การตอบสนองของเกียร์ แปด สปีดก็ถูกจูนมาอย่างลงตัวช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์เป็นไปอย่างราบรื่น ประหยัดน้ำมันมากขึ้นเมื่อเทียบกับเครื่องยนต์สมัยก่อน และยังสามารถใช้พลังงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ระบบขับเคลื่อนสี่ล้ออัจฉริยะก็ทำงานได้ดีเมื่อต้องลุยทางทุรกันดาร ไม่ว่าจะเป็นเส้นทางภูเขาน้ำตกหรือเส้นทางธรรมชาติในต่างจังหวัด ในด้านเทคโนโลยี Toyota ยังใส่ใจในการเพิ่มระบบเชื่อมต่ออัจฉริยะที่ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่หน้าจอ Infotainment ที่เชื่อมกับสมาร์ทโฟนได้อย่างง่ายดาย พร้อมระบบสั่งงานด้วยเสียงภาษาไทยที่ใช้งานง่ายขึ้น การอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่านระบบ โอ ที เอ Over the Air ทำให้ผู้ใช้สามารถอัปเดตฟังก์ชันใหม่ๆได้ตลอดเวลาโดยไม่ต้องเข้าไปที่ศูนย์บริการบ่อยๆ เมื่อเปรียบเทียบกับคู่แข่งในระดับเดียวกัน เช่น Honda เอช อาร์ วี Nissan X-Trail และ Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า จะเห็นว่า Mini Fortuner Platinum มีความโดดเด่นในด้านความพรีเมียมและความหรูหราที่มากกว่า โดยเฉพาะงานออกแบบภายในที่ใส่ใจรายละเอียดทุกจุด วัสดุที่ใช้ไม่แข็งกระด้างเหมือนบางรุ่น แต่ให้ความรู้สึกหรูเหมือนนั่งอยู่ในรถระดับ ห้า ดาว ขณะเดียวกันก็ยังคงความกว้างขวางและนั่งสบายสำหรับผู้โดยสารทั้งแถวหน้าและแถวหลัง ระบบความปลอดภัยขั้นสูงก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ Mini Fortuner Platinum ทำได้ดีกว่าคู่แข่ง Toyota Safety Sense รุ่นใหม่ล่าสุดที่ใส่มาให้ในทุกรุ่นย่อย ทำให้ผู้ซื้อมั่นใจได้ว่ารถจะสามารถปกป้องผู้โดยสารได้เต็มที่ ไม่ว่าจะเป็นการเตือนการชนการเบรกฉุกเฉินการควบคุมรถให้อยู่ในเลน หรือแม้แต่ระบบตรวจจับคนเดินถนนและจักรยาน ถือว่าเหมาะมากกับการใช้งานในเมืองที่เต็มไปด้วยสิ่งกีดขวางและผู้ใช้ถนนหลายรูปแบบ นอกจากนั้น Mini Fortuner Platinum ยังใส่ใจในเรื่องประสบการณ์การโดยสารซึ่งเป็นสิ่งที่ผู้บริโภคไทยให้ความสำคัญสูง เบาะนั่งถูกออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ ช่วยให้ไม่เมื่อยล้าในการเดินทางไกล ระบบปรับอากาศแบบ สาม โซนช่วยให้ผู้โดยสารแต่ละตำแหน่งเลือกอุณหภูมิที่เหมาะสมกับตนเองได้ อีกทั้งยังมีระบบกรองอากาศ พี เอ็ม สองจุดห้า ที่ตอบโจทย์สภาพอากาศในไทยที่มักเผชิญกับปัญหาฝุ่นควัน ในแง่ของความคุ้มค่าเมื่อมองว่าราคาจำหน่ายเริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งจุดสี่ห้า ล้านบาทไปจนถึงรุ่นท็อปที่ประมาณ หนึ่งจุดแปด ล้านบาทถือว่าคุ้มมากเมื่อเทียบกับอุปกรณ์ที่ให้มา โดยเฉพาะเมื่อเปรียบกับรถยุโรประดับเดียวกันที่ราคามักเกิน สอง ล้านบาทขึ้นไป Mini Fortuner Platinum จึงเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่ต้องการรถหรูสมรรถนะดี แต่ยังคงอยู่ในงบประมาณที่จับต้องได้ อีกสิ่งที่ไม่ควรมองข้ามคือความน่าเชื่อถือของ Toyota ในตลาดไทยปฏิเสธไม่ได้ว่าชื่อเสียงของ Toyota คือหนึ่งในเหตุผลหลักที่ทำให้คนไทยเลือกซื้อรถ เพราะมีศูนย์บริการที่ครอบคลุมทั่วประเทศ ค่าอะไหล่ไม่สูงเกินไปและสามารถขายต่อได้ง่าย Mini Fortuner Platinum สองพันยี่สิบหก จึงไม่เพียงแต่เป็นรถที่ใช้งานได้ดีในปัจจุบัน แต่ยังคุ้มค่าในระยะยาว Toyota ยังวางแผนที่จะทำตลาด Mini Fortuner Platinum อย่างจริงจังในไทยเพราะเล็งเห็นว่าตลาด SUV ขนาดกลางและขนาดเล็กกำลังเติบโตขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะในกลุ่มคนรุ่นใหม่และครอบครัวขนาดเล็กที่ต้องการรถอเนกประสงค์ที่หรูหราและใช้งานได้ทุกสถานการณ์ Mini Fortuner Platinum จึงอาจกลายเป็นหนึ่งในรุ่นหลักที่ทำยอดขายสูงในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า สำหรับคนที่กำลังลังเลว่าจะเลือก SUV รุ่นไหนดีในปี สองพันยี่สิบหก ต้องบอกเลยว่า Mini Fortuner Platinum คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม เพราะนอกจากดีไซน์ที่สวยงามภายในที่หรูหราระบบความปลอดภัยที่ครบถ้วนและสมรรถนะที่ไว้ใจได้แล้วยังมาพร้อมกับราคาที่คุ้มค่าและการดูแลหลังการขายที่มั่นใจได้จาก Toyota สรุปแล้ว Mini Fortuner Platinum สองพันยี่สิบหก ไม่ได้เป็นเพียงรถ SUV ธรรมดาแต่มันคือการยกระดับประสบการณ์การขับขี่และการใช้ชีวิตของผู้คนในยุคใหม่ เป็นรถที่ผสมผสานความหรูหราความปลอดภัยเทคโนโลยีล้ำสมัยและความคุ้มค่าในคันเดียวอย่างแท้จริง